สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับกันยังไง สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ ช่องน้องต้น
ไอ้กา ไอ้กาไอ้กา อย่า
อ่ะอ่ะอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงนี้นั่งลงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องน้องต้นกล้าพลอย ไม่เอาไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง
ป้องป้องป้องก้อย
อ่ะรีวิวของ อ่ะอ่ะนั่งลง วันนี้ วันนี้เราจะมารีวิว ไดโนเสาร์เซเว่นนู่นลูกเอาป้ายขึ้นมาให้ให้ลูกค้าให้ให้เพื่อนเพื่อนดูก่อนเร็วป้ายป้าย
พี่ครับ
ไหนป้ายป้ายมันเป็นยังไงหันอีกข้างหนึ่ง ไดโนเสาร์เซเว่น
ไอ้เขาคือเบ่ง
ซื้อมาจากเซเว่นร้อยเก้าเก้าบาทครับ อ่ะ
นี่ไง
อ้าวแกะเลย
แกะเล ย มียกด้วย
อ้าวไหนมาดูซิมันมีอะไรบ้างมังปอนแกะเลยเทเลยลูกเทเลย เออเออไดโนเสาร์โอ้โหตรงต้นกล้าก็มีไดโนเสาร์ อ่ะเทมาเทเลย เทลงเลยโอ้โห มีทั้งตัวใหญ่และก็ตัวเล็กนะแล้วมีไข่ด้วย
เฮ้ย
แบ่งกันแบ่งกันอย่าทะเลาะกัน แบ่งกันลูกแบ่งกัน อย่าทะเลาะกัน อย่าทำน้อง อ่าไหนไหน ไข่ไข่ไข่ นี่มีไข่ด้วยเห็นไหม อ่า แล้วก็มีท่อนไม้ อ่าบางปอนดูซิมีอะไรบ้างดูมีหนูมีอะไรบ้างเอาเอาขึ้น้มา
ต้นไม
เอาขึ้นมา มีต้นไม้
ไม้จะกินก็ไม้อ่ะ
โอ้ยอยากกินต้นไม้เหรออุ้ยอุ้ย ปังปอนเป็นไดโนเสาร์เหรอลูก อ้าวแล้วมีอะไรต่อครับ มีอะไรต่อ
จะไหม
ต้นไม้เล็ก
จะไหม
อ่าไม่ต้องกินต้นไม้ต้นกินอ่ะ อย่าอ่าต่อไป ต่อไปหยิบไดโนเสาร์ขึ้นมามีตัวไหนบ้าง
ไอ้ไอ้กับเอียไอ้กับพี่กง
โอ้โห ตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆยาง ยางไดโนเสาร์ตัวใหญ่ เป็นยางคล้ายๆยางไม่ใช่พลาสติก
เฮ้ย
ตัวนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆยาง อ่าแล้วมีอะไรอีกปังปอน มีอะไรอีกครับ อ้าว ปังปอนกินทำไมอ่ะ ปังปอนไม่ใช่ไดโนเสาร์ <laughs> แล้วมีอะไรอีกให้เพื่อนๆดูก่อน
หรือฟิกาแกนอยู่เป็นไงกะ
มีหิน มีหิน
กินก่อนพี่
อ้าว หินให้พี่ปอนไป
ไม่เอา
ไม่เอา อ่ะแล้วมีอะไรอีกหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
นี่ครับลูกกาลูกานี่ก็ลูกา
โอ้มีลูกมีไดโนเสาร์ขนาดเล็กใช่ไหมไดโนเสาร์ขนาดเล็ก แล้วก็มี
ครับ
ต้นไม้
ว่านี่นี่กูเปิ้ลเลยกะครับนี่นี่อันนี้กูลูกกะกะครับ
เออแล้วก็มีซุมไม้ซุมนะ
ลูกกะกะลาเปิ้ลเลยกะครับ
แล้วก็จะมีไดโนเสาร์ที่แบบกำลังจะคลอดออกจากไข่ด้วย ใช่ไหมครับปังปอน
นี่ครับไปเลยเก่า
นี่อุ้ยมีเยอะเลยร้อยเก้าเก้าที่เซเว่นนะครับ
นี่ครับ ไง นี่ นี่คือตัวอะไรครับ
ครับ
ได้ที่กา
ตัวเล็กครับ
ได้ที่กา
อาปังปอนไหนไปต้นกล้าไปดูซิว่าไดโนเสาร์ของต้นกล้าเป็นยังไงเออ
เต่าเนี่ย
ไดโนเสาร์เนี่ยนะ
ไอ้ ไอ้กะเนี่ย
ไปนั่งตรงนู้นดิไปนั่งกับพี่ปังปอนสิ
อยู่กับไงเก่า เนี่ยอยู่กับไงเก่า
อ๋อไดโนเสาร์ อ๋อมีตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็มีไข่นะคะมีไข่แล้วก็มีแบบว่าไดโนเสาร์กำลังออกจากไข่นะมันจะมีประมาณ แล้วก็จะมีไข่ไดโนเสาร์นะ นี่มีไข่ไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
ไอ้กะไม่ออกไก่
ไดโนเสาร์เป็นไข่แล้วก็ไดโนเสาร์ที่กำลังจะออกไข่
นี่ไอ้เก่าออก
แล้วก็จะมี
ไอ้เก่าออกไก่
ตัวไดโนเสาร์ขนาดประมาณเท่านี้ประมาณ
ไอ้ไงกับเองโก
สี่ห้าตัวนะ เนี่ย
เก่าอ่ะ
จะมีประมาณนี้นะคะ
แม่แม่กับ กับกับ จะไก่กับไก่ แม่กับไงไงกับไก่
โอ้ยไดโนเสาร์
จะก้องตั้งกี่
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน อ่ะเดี๋ยวแม่จะปิดคลิปแล้วใครจะปิดคลิปให้แม่ กดไลค์
จ้า
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องน้องต้นกล้าทอยด้วยนะคะ
จ้าหนังคือป้าไก่กัน บ๊ายบายอะไรเก็บปอก กล่องอะ
ผ่านว่ะ